สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอฉวางนะคะก็จะนำท่านมาชมหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถีนะคะของอำเภอฉวาง เป็นหมู่ที่เก้าตำบลไม้เรียงนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งเชื่อมโยงการท่องเที่ยวของเขาศูนย์นะคะ แล้วก็วันขณะที่ยืนอยู่ที่นี่นะคะก็เป็น วัด พระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เขาศูนย์นะคะ ซึ่งอยู่ณที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ในวันต่อๆไปเราก็จะนำชมในสถานที่พักที่มีอยู่หลายๆจุดนะคะ แล้วก็ได้ชมภูผาหมอกนะคะ อาจจะนั่งจิบกาแฟบนเขาศูนย์นะคะ จะมีอะไรมั่งเราก็ไปดูกันต่อค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็จะมารับประทานอาหารเช้านะคะ ที่อวิวเขาศูนย์นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นช่วงกลางนะคะ เราขึ้นมาจากตีนเขาก็จะมาถึงอวิวก่อนก่อนที่จะไปที่
วัดพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เขาศูนย์ครับ
วัดพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะไปถึงยอดนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับคุณชนวีตั้งสุขนะคะ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอฉวางนะคะ
ครับ
แล้วก็เจ้าของอวิวเขาศูนย์นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อ คุณสิริพันธ์ สุกุลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็อาหารเช้านี่จะมีแบบนี้ตลอดใช่ไหมคะคือใครขึ้นมาก็สามารถมามากินได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่ารักมากครับ มินิมอลมากครับ
ค่ะ ค่ะมีมีทั้งข้าวต้มซาลาเปานะคะมินิซาลาเปานะคะนี่นะคะ แล้วก็ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยค่ะ ก็จะมีก็จะมีไข่กระทะนะคะ
<laughs>
ประมาณนี้ แล้วก็
ข้าวเหนียวหมูปิ้งด้วยครับ
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ครับ
ค่ะปลาท่องโกไก่ทอด
ไก่ทอด
เอาอะไรนี่ เอาใส่ถ่ายใส่ถ้วย
ค่ะ ทีนี้เราจะบอกว่าเจ้าของอาวิวนี่เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็น กรรมการที่เข้มแข็งมากนะคะอาวิวเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด มีที่พักกี่กี่ที่คะ
ยี่สิบสองห้องค่ะ
ยี่สิบสองห้องนะคะ
ค่ะ
ห้องละ ห้องละเท่าไหร่คะ
ก็มีหลายราคาตั้งแต่หนึ่งพันบาท
มีหลาย
ถึงสองพันห้าค่ะ
อ๋อนะคะ ก็แต่ราคานี้นี่จะยืนตลอดจะไม่มีหน้าไฮหน้าโลเหมือนกับทางฝั่งอันดามันทางนู้นจะไม่มีด้วยเหรอคะ
มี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 ไม่ใช่มีเฉพาะช่วงปีใหม่นิดหน่อยค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับว่าเป็นหน้าไฮของฉวางอะนะคะ
<chuckles>
ก็คือปีปีใหม่ก็จะสูงกว่านั้นนะคะ
นิดหน่อยนิดหน่อย ปีใหม่ นิดหน่อย
ค่ะก็เราก็จะเดี๋ยวจะชิมอาหารเช้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปดูห้องพักค่ะ